ครับ ผมเรือโท กมลศักดิ์ พรหมประยูรนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการการท่าเรือสายพัฒนาสินทรัพย์และพัฒนาธุรกิจนะครับ เอ่อการท่าเรือมีโครงการที่จะพัฒนา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ที่โครงการที่สำคัญก็คือโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาที่ท่าเรือแหลมฉบังหลักๆก็มีท่าเรือชายฝั่งนะครับ เอ่อโครงการนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนเรือชายฝั่งจากสุราษฎร์หรือจากกรุงเทพที่เข้าที่แหลมฉบังมีท่าเทียบเรือนะครับ ในส่วนนี้จะสามารถรองรับปริมาณตู้สินค้าผ่านท่านะครับได้ถึง สามแสน ที ยู ต่อปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เรื่องได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาการขนส่งระบบรางนะครับ ซึ่งในตรงนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย มีโครงการที่พัฒนาในพื้นที่ หกร้อย ไร่นะครับ ที่จะพัฒนาการขนส่งทางรางเป็นรางคู่แล้วก็เข้ามาเป็นดิสทริบิวต์กับสินค้าออก เพื่อส่งไปยังท่าต่างๆครับตรงนี้โครงการประมาณ สามพัน ล้านนะครับ ซึ่งตรงนี้รอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี โครงการสำคัญอีกอันนึงก็คือโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟสสาม ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำความเข้าใจกับประชาชนโดยรอบเพื่อ ให้เข้าใจว่าเราจะสร้างเพื่อประโยชน์อะไรเศรษฐกิจของประเทศชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ เราตั้งคณะกรรมการทำความเข้าใจกับชุมชนโดยรอบนะครับนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการอยู่ในส่วนในท่าเรือกรุงเทพนะครับ เราจะมีการพัฒนา ท่าเรือชายฝั่งเช่นกันนะครับ เพื่อรองรับตู้ที่ขนถ่ายจากท่าเรือแหลมฉบังนะครับ มาเข้าที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับ เพื่อลด ปัญหาการจราจรทางบกนะครับ ก็ตรงนี้จะช่วยได้มาก เพราะเรือลำหนึ่งขนขนถ่ายได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตู้นะครับ ตรงนี้กำลังดำเนินการที่ออกประกวดราคาในการก่อสร้างนะครับ ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญก็คือโครงการ ซี เอฟ เอส หรือคลังสินค้า เพื่อการบรรจุนะครับ เพื่อการส่งออกหรือ เขาเรียกว่า ลักษณะเป็น cross docking ตรงนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาออกแบบนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จเรียบร้อยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วออกดำเนินการประกวดราคาต่อไปนะครับ ส่วนในหน่วยงานพัฒนาธุรกิจและสินทรัพย์เนี่ยเราก็มีโครงการพัฒนาพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่เพื่อสร้างเป็นศูนย์ Maritime Center นะครับ บริเวณข้างตึกที่ทำการการท่าเรือตรงนี้ ตรงนี้จะ อยู่ใน รูปแบบของพรบร่วมทุน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งเรื่องปัจจุบันนี้ส่งไปให้ กระทรวงคมนาคมได้ให้ความเห็นชอบในโครงการดังกล่าวนะครับ การพัฒนาในส่วนท่าเรือภูมิภาคนะครับ ได้แก่เชียงแสนเชียงของและระนองนะครับ ปัจจุบันการประกอบการก็ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ภาพเป็นบวกผลการดำเนินการอยู่ใน ใน เกณฑ์ที่ดีนะครับ สูงกว่าปีก่อนนะครับ นะครับ ตรงนี้สิ่งที่สำคัญคือการพัฒนาที่เชียงของซึ่งซบเซาเนื่องจากผลกระทบจากสะพานข้ามโขงแห่งที่สี่นะครับ เราพยายามจะชักจูง ภาคเอกชนมาร่วมลงทุนเพื่อให้เกิดปริมาณสินค้าผ่านท่าเรือเชียงของเพิ่มขึ้น โดยให้ภาคเอกชนไปลงทุนร่วมกับภาคเอกชนที่หลวงพระบางในการขนส่งสินค้าอุปโภคและสิ่งก่อสร้างไปยัง ท่าเรือที่หลวงพระบาง แล้วก็ไปกระจายความความเจริญสู่หลวงพระบางต่อไปครับนี่ครับก็เป็น แนวการดำเนินการในปี ห้าเก้า ของการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ